สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม ทักทายกับบรรยากาศแรงๆอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ผมบ่ได้ออกไปรับจ็อบเนาะครับเนาะเสร็จงานแล้วก็เลย สิออกมาเบิ่งหมู่ที่กำลังทำงานยังบ่ทันเลิกกันเนาะครับเนาะ แปลงมะเขือครับแปลงมะเขือม่วง ของทีมงานล่ะครับก็เพิ่นกำลัง มื้อนี้มีเพิ่นลงผักใหม่ครับเป็น เพิ่นลงอ่าเพิ่นโละมะเขือแล้วเพิ่นสิลงผักใหม่ครับ นี่มะเขือแบบนี้โละครับโละแล้วพี่น้องเลิกเก็บแล้วครับ เลิกเก็บแล้วพี่น้องแต่ว่าฝั่งนี้ยังเก็บได้อยู่ครับ ฝั่งนี้ยังเก็บได้อยู่ เพิ่นโละแล้วเพิ่นนี่ปลูกเปลี่ยนหมุนเวียนปลูกปลูกพืชชนิดใหม่แล้วเนาะครับเนาะผมก็ว่าสิมาแวะแวะ ผมก็เลยว่าสิมาแวะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นกำลังปลูกผักหยังเนาะครับเนาะ ครับข้างหลังก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์พี่น้องอันนี้แผงนี่ที่ได้ยินมาคือ อ่าเป็นไฟ ได้ไฟจากนี้แล้วก็ใส่ในหมู่บ้านครับ น่าจะเป็นพวกไฟทางไฟหยังนะครับเนาะ ไฟแสงสว่างน่าจะเอาจากแผงโซลาร์เซลล์สอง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 ชุดนี้ครับ ก็ อิสราเอลใส่พลังงานคุ้มค่าพี่น้องพลังงานน้ำก็ใส่คุ้มค่าน้ำก็ใส่คุ้มค่า แล้วก็ หาพลังงานมาทดแทนครับบ้านเขา ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติ ขาดแคลนความอุดมสมบูรณ์ก็ก็ประเทศไทยเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่น เพิ่นมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่าบ้านเฮาครับ เพิ่นเลยบริหารจัดการน้ำจัดการ ดินหรืออิหยังต่างๆเพิ่นได้ดีกว่าบ้านเฮาพี่น้อง นำไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นกำลังปลูกหยังครับเพิ่นอยู่ไกลๆทางพุ่นแล้วครับเพราะว่า ผมเพิ่งออกมาเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงครับแดดกำลัง พอดีนี่แหละครับพี่น้องแดดกำลังพอดีครับก็ นำไปเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นปลูกหยังครับ แต่ว่านายจ้างอยู่บ่รู้ว่าสิ ถ่ายได้บ่เนาะครับเนาะนายจ้างเพิ่นอยู่ผมเดี๋ยวไปเห็นรถกระบะสองคันอยู่ครับ ก็ลองไปเบิ่งก่อนครับว่าสิถ่ายได้บ่พี่น้อง บ่แน่ใจคือกันครับไปครับพี่น้อง
ไถแล้วม้วนก่อนเขาเลยดิ
เออ แผนกยายตัวนี้ อ่า
ครับผม
เป็นยังครับนี่พักยังครับนี่
กะหล่ำปีครับผมนี่
อ๋อกะหล่ำปีเนาะ
ต้นกะหล่ำปี
อืมเบียร์มันพอใส่ถาดมาแล้วครับ
เบี้ย
ผมขอเบิ่งตัวหนึ่งเลย
มันยังน้อยอยู่มันทันแข็งปานใดยังอ่อนอยู่
อืมพี่น้อง
บายบายบาย บาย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 
ครับเบียร์มัน สั่งมาเป็นถาดครับ
หลายเติบอยู่
ยายตามสายน้ำเลยเนาะ
อืม
พี่น้องสายน้ำหยดครับ
ทีมงานปลูกทั้งหลาย ไปผู้เดียวครับ
กระหล่ำปีเตี้ย
โดนลุ่มครับสามลุ่มหนึ่ง
ว่าได้ปลูกกระหล่ำดอกบ่ปีนี้
ปลูกครับยังยังพันลงเฮีย
อ๋อสวนแม่นี่เอากระหล่ำปีก่อน
ฝาก ฝากไปทั้งคุณ
นายจ้างก็มา จอดคุ้มอยู่สองขั้นเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยแต่บ่ดานบ่
บ่บ่ครับบ่
เรามาหาเปิดน้ำเนี่ยแล้วเราก็เปิดน้ำแล้วก็หนีกันเลยนี่
อืม เออ
หาที่หาที่เราพี่กำนัน
ถ้าเปิดน้ำให้น้องเตี้ยเอาจะได้เลิกง่ายบ่นี่เอาหรือล็อกนี่บ่ อ๋อล็อกนี้แล้วก็พ่อเตี้ย
บ่แล้วโอ้
จากปลาบะเขือเก่าครับ กลายเป็นปลากระหล่ำปีแล้วพี่น้องบัดนี้
จ้ะต้องให้คนที่มาได้เร่งกระลำก่อน
อ่า หมุนเวียนเนาะ ลองเบิ่งการปลูกมันเฮ็ดง่ายปานดำหน้าแต่ว่า
ถ้าดินเนี่ยอ่อนมันสิง่ายกว่านี้
เออดินแข็งเนาะ คือว่าปล่อยน้ำแห้งๆก่อนให้มันชุ่มก่อน
ถ้าดินอ่อนมันสิดีกว่านี้นะครับ ถ้าดินแข็งมันสิยากนิดจังหน่อย
คิดฮอดสมัยเป็นดำ <laughs> ป้าผักเก่า
ทำเครือบ่
ดำไอ้ ต้นหอมผักซี่แหม่
บางหมองมันง่ายมันบ่ได้ต้องได้ใส่เหล็กเสียบนี่ดิ
เออเพิ่นเพิ่นเอารถมาปั่นเป็นเป็นหลุมเป็นร่องไว้แล้ว
แม่น
เฮา
หยอดลงเลย
เฮาหยอดลงแล้วก็เอาโปมือถมคือยังดำหน้านี่
ถมถมเลย โอ้ยท่านนี่เร็วเลยแบบท่าน
ปวดแอวแล้ว ถาดนี่
บ่ผู้ยาวๆ
ถือผู้ละถาดเด้
ผู้ยาวๆสิปวดอยู่
อ่า
ผู้บ่ยาวเลยก็สิบ่ปานใด
ถือผู้ละถาดแล้ว ค้ำไป
ถ้าดินอ่อนๆนี่ปลูกเร็วกว่านี้แล้วจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปเลย
อืมพี่น้อง ใครอยู่บ่ฮ้อนเนาะลมดีอยู่มื้อนี้
แม่นครับ ผู้ใดอันลองเบิ่งรถนี่สิไปปลูกอยู่ไทยนี่
อ่าอืม
นี่นี่เล็กเขานี่
จุ่มลงจุ่มลง
แนวจับ
อืมเอาเพาะ
บ้านเฮานี่คือสิบ่มีดอกเด้อ
สั่งมาเนาะเบี้ยมันเนาะ
แม่นครับสั่งมา
กะหล่ำปี
แม่นกระหล่ำปีต้นละ หกสิบหกสิบ อ่า สิบอกว่าจังไดหกสิบอันกุกุรุตบ้านนี้นะ
หกสิบ อ่า
ราคาอยู่ไทยก็
อืมประมาณหกสิบตังค์
ประมาณ หกสิบตังค์ประมาณนี้
หกสิบตังค์อิสราเอลพี่น้อง
แม่น
มาฮอดเช็คหนึ่งครับ
ตังค์เฉลี่ย
จากคลิปที่ผมไปเก็บกะหล่ำอยู่ท้ายบ้านปีที่แล้วของปีที่แล้วก็ของทีมงานนี่แหละครับแต่กี้บ่ทันรู้จักเพิ่นปานใด
เพิ่นปลูกง่ายอยู่
เออ
แกนจังหน่อย
มาออกมาปลูกต้นนึงนี่
บ่ายสามครึ่งครับ
ปาดโธ่คักดา เนี่ยพี่น้อง คือดำหน้าบ้านเฮาล่ะครับนี่ ให้อยู่ร่มอยู่เย็นอยู่บ่ร้อนปานใด
ถ้าแดดอ่อนๆเนี่ยพอดีเลยนะแดดอ่อนๆค่อยๆปลูก
อ่า เพิ่นปลูกยามแลงเพิ่นบ่ปลูกยามเช้าเนาะ
น้ำเศร้าปลูกครับ
อ๋อยามเช้าก็ปลูกคือกัน
แม่นครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศน้ำเศร้าให้พร้อมน้ำดิน
อ๋อนี่เป็นแยกยายนี่
อันนี้ยาย
โอ้โยน
สงสารเราเราเผาแล้วนะ
หาบ่ให้ก้มบ่ย้านเราปวดเอวบ่
โอ้ยสงสารเพิ่นน่ะสามคนกับผู้เดียว
ฮะ
ปวดหลังปวดเอวนะ
สงสารอยู่นี่แหม่ แล่นเอาเพิ่นเลย
เออ
มันสิบ่ทันอยู่นี่ ตายตายตาย สามคนยังมาหาว่าสงสารอีก
เราปวดหลังปวดเอวผู้เฒ่าแล้วปวดหลังปวดเอวให้เด็กน้อย
อืม ยายผู้หนึ่งยายเบี้ยผู้หนึ่งครับ
ฮะอัดเย็ดทำมีชิมเซเก้นเด้เราเสียเทเลโฟน
นายจ้างก็มาเบิ่งลูกน้องดีอยู่ลูกน้องเป็นตาดีอยู่ งามน้ำคนปลูกงามน้ำปุ๋ย
ปุ๋ยอยู่แล้ว นั่งก็ปุ๋ยหรือว่า
มาสกลคือจวดแต่บ้านนี่
โอ้อยากเมื่อแล้วครับ
เป็นแต่จ้างไปดำหน้าซอยแต่ว่า
อยากอยากเมื่อแล้ว ตอนนี้อยากเมื่อแล้ว
เมืองเด้มันแล้วอยู่
เรียกว่าลิงเลย
อ่าจำแล้วบ่นี่ โอ้
เอาไป
นี่หักข้อกาไว้เด้อตายเด้อ
จะตามด้วยครับ
เอาจิ้มลงซื้อก็ติดแล้วเนาะช่วงนี้เนาะปล่อยน้ำลงมือกันก็ติดแล้วเนาะเขียวขึ้นแล้วเนาะ
นี่
ว้าจวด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 
โคตรมืดมายันยุงมานะ
ว่ามียุงบ่ล่มปานนี้ยุงอยู่วะ
ว้า
นะ
มีอยู่ดิ
ว่าแล้วยุงอิสราเอลกัดตายเด้อเจ้า
ว้าละ
ระวังเด้อเจ้า
ลูกเมียอยู่ไหน
อืม
ไว้ดิไว้ดิ
มันหลายเรื่องหลายเล่าพี่น้องโคโรนาบ่ทันแล้วยังมา
รักษาสุขภาพ
ยุ่งมาระบาดอีก
โรคเก่ายังบ่ซาโรคใหม่มาล่ะ
อ่า
โอ้ยอมยอมครับ โอเค ต้องดูแลเจ้าของละ อย่างไร
เอาก็มื้อนี้ได้โอหลายตัวซั่นมื้อนี้
ครับไปผักประมาณบ่ายโมงนี่บุกบล็อกดิขึ้นไปผัก
อ๋อ
ครับลงมาบ่าย
เอาไปพักเนาะ
ข้างหลังกับกางเกงกับสีงามๆดอก
เก่งขาดดากอีกโอ้ยทายบ่นี่ ฮะ โอ้ยให้พี่น้องเบิ่งหมู่เนาะพูดน่ะ โซ่กล้ามดากจังซี่
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ใส่สุดหล่อๆเขาแล้วครับ
เบิ่งหน่อยๆพี่น้อง
บ่ได้ใส่สุดหล่อๆเขาดอก
โอ้ยเงินเดือนเครื่องแสนใส่ส่งไหม ตายแล้วลูกเมียเห็น ส่งส่งมาให้เด้อส่งไปซะนี่ได้อยู่เด้อ แม่เซียวแม่เซียวส่งมาให้เด้อแม่เซียวส่งเก่งมาให้เราเนี่ย
โอ้ยอย่าตูดหลาย
ไอ้น้องยังไง โอ้ยเงินเดือนเครื่องแสนใส่ส่งจังไหนมาใส่ ใส่สูทผูกเนคไทเหมือนตัวมันยังสิสมฐานะ
ตายหน้าเบิดนี่
เออให้หน้าทีมงานเบิดเนาะ
ชาอันเบี้ยงเบี้ยงออกก็ได้จริง
เออ
โอนไปแล้ว
อ่า
ส่งให้ลูกเบิดดิ
เอา
มีหอนเงินซื้อของ
เอา ยังไงขาเศร้าเกี่ยวหรอขา
ครับขาแล้วครับ
อืม
คุยกันบ้างวะ
ไปกันเตหมอวันนี้ก็ดีเนาะเขาเฟือกให้เลยเนาะ จักเก็บอีหลีเก็บอีเหรียญมันเก็บอยากขาดงานสิวะเนาะ จักจักเดือนได้เก็บ
สองเดือนครับ
สองเดือนได้เก็บเลยเนาะ
ครับผม
อืม อัดปุ๋ยอัดน้ำเขาแล้วเนาะ
แมนช่วงฝนนี่พอดีเป๊ะเลย
อ่า อืม
สายน้ำแล้ว
อืม อ่า
สมแบะ
เรียกอะไรเรียกพี่น้องเลย
ไอ้จ้างว่าสมแบะแล้วพี่น้องผู้ใดเราไปสอนเราเปล่าฮะ ผู้ใดไปสอนเราเปล่า
โอ้ยได้เบิดเลยเหรอ
ว่า ด่าภาษาไทยหูเบิดตัวสั่นกันว่างสั่น
ได้หมด
ด่าเราบ่ได้ตัวสั่น
บ่ได้บ่ได้
โอ้เราอยู่คนไทยโดนเราบอกภาษาไทยได้เหมือนเด้นี่
ได้หมด
ฟังออกเด้อนะ จมแบ้ว่าสันว่าเมื่อกี้นี่ <laughs> โอ้ยเป็นสวนอย่าไปสวนคำด่าให้เราเด้อเราด่าลูกน้องได้ต่อไป
ไม่ปลาขาวหนีไปเลย
<coughs> บักห่านี่ก็ว่าเป็น
บ่บ่บ่
เตี้ย
บ่มีดอก ว่าอันนั้นอันนั้นบอกมาส่งเกี้ยหรอก
บ่
โอ้ยสอนจะไปสอนคำบูดี
ใช่ไหมสวนคำผู้ดีเด้อ จำได้นี่ อยู่เป็นไทยโดนนะ
มาส่งเบี้ยละให้แดงมันน้อยมันนั่นน่ะ
อืม
ว่าอู้บักฮานี่ ไม่บักฮานี่แม่เนาะ ให้บักแตงมันหน่อย มันอยากได้หลายๆ
อืม ด่าเลยเด้อบักห่านี่เด้อ
เอาบักฮานี่
<laughs>
อยากได้หลาย
ชั่วโมงโอเท่าไหร่ก่อนนะชั่วโมงโอ
สามสิบ
โอ้สามสิบเช็คเกี่ยวชั่วโมงธรรมดาล่ะ ยี่สิบห้า บล็อกแปดเท่าไหร่บล็อกแปด
พอไปที่ห้า
ร้อยเท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยบ่อ๋อเป็นไหนสองร้อยนะแปดชั่วโมงนะ อืม แปดชั่วโมงทำงานแปดชั่วโมงได้สองร้อยเช็คเกี่ยวพี่น้องประมาณจัก ประมาณจักพันแปด พันแปดร้อยบาท นะครับแล้วก็ชั่วโมงโอเพิ่นจ่ายต่างหากหลังจากแปดชั่วโมงเป็นชั่วโมงโอ เพิ่นก็จ่ายให้อยู่โอ้ยหันดากมาหากล้องข่อยอีกแล้ว <laughs> ชั่วโมงโอเพิ่นจ่ายให้อยู่ชั่วโมงละสามสิบเชเกลนายจ้างจ่ายให้อยู่ชั่วโมงละสามสิบเชเกล เก้าสามยี่สิบเจ็ดก็น่าสิประมาณจักสองร้อยเจ็ดสิบครับชั่วโมงละสองร้อยเจ็ดสิบบาท มือมือหนึ่งโอ้จักชั่วโมงเสียเจน
ไอ้เพิ่นมาเพิ่นก็ปล่อยให้แค่สองชั่วโมง
อ๋อสองชั่วโมงต่อมือ
ครับต่อมื้อ
ถ้าสองชั่วโมงต่อมือก็สิ เป็นห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบบวกพัน พันแปด สองพันสาม
ต่อวันเนาะ
สองพัน
เจ็ดสิบเจ็ดสิบชั่วโมงแล้วคุณ
อ่าเฮ็ดมือละสิบชั่วโมงเนาะ สองพันสามร้อยห้า สองพันสามร้อยสี่สิบ
เอาแล้ว
สองพันสามร้อยสี่สิบบาทพี่น้องเฮ็ดงานมื้อหนึ่งสิบชั่วโมงครับพักเที่ยงเพิ่นบ่หักเนาะ
เอ่อครึ่งชั่วโมงเขาก็ฮักอยู่ฮักไปบวกกับเหตุการณ์เริ่มขึ้นครับ
อ๋อเฮ็ดงานเพิ่มขึ้นให้เพิ่น
ครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง อืม
แต่ว่าผมมาทันช่วงบ่ฮักอยู่คนละไป
อ๋อตะกี้เพิ่นบ่หัก
ครับผมมาทันอยู่ช่วงบ่ฮักวันนี้คนละไป
อ๋อนั่นเพิ่นเปิดน้ำแล้วพี่น้องมานี่
เปิดน้ำเหรอ
แต่ว่าซุมื้อนี้หักแล้ว
ว่า เจ็ดชั่วโมงโอ้ยากกว่านะ
อืมเปิดน้ำใส่แล้วครับมานี่ นี่แหละพี่น้อง น้ำหยดครับ ติ้งติ้งแล้วครับนี่
ระบบน้ำหยด ติ้งติ้งติ้ง
มีมีจักหูมีสองหูบ่ อ๋อคอยว่าอยู่
สองหู ตัวนี้มีสองหู
นี่ พี่น้อง นี่ครับ สองเดือนได้เก็บว่าซั่นว่า
สองเดือนประมาณนี้ครับ
เปิดน้ำใส่แล้วพี่น้องดำแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกเทื่อนึงครับตอนมันงามครับ
ยายก็ปวดเขา
นี่ครับพี่น้อง ปล่อยน้ำแล้วครับ ปล่อยน้ำเป็นสายน้ำหยดแล้วครับ เป็นระบบน้ำหยดเนาะครับเนาะก็อิสราเอลเป็นประเทศแรกที่ คิดค้น อ่าระบบน้ำหยด นะครับเนาะเป็นประเทศแรกที่คิดค้นนะครับ ก็ รู้สึกว่า อ่า เพิ่น
ข้าว่า
เอาไปใช้กัน แพร่หลายแล้วครับ หลายประเทศเอาเอาระบบนี้ไปใช้เนาะครับเนาะ ก็ ที่ได้เคยได้ยินมาคือว่า พืชบ่ได้ต้องการน้ำที่แบบที่หลายอิหยังมากมายเนาะครับเนาะแต่ว่าต้องการน้ำที่สม่ำเสมอครับ ต้องการน้ำกับปุ๋ยที่สม่ำเสมอ อิหยังล่ะ
ไล่เงินไล่เงินไล่เงินไล่โอทีด้วย
อิหยังคือฮ้อง
แล้วแล้ว
แล้วแล้ว โอ้ยตกใจเบิดเลยเฮ้โลดเว้ย <laughs> งานแล้วแล้วฮ้องเฮโลดพี่น้องก็ นะครับก็คือพืชบ่ได้ต้องการน้ำหลาย แต่ต้องการน้ำที่สม่ำเสมอครับ เอ่อเพิ่นเปรียบเทียบเพิ่นคนที่คิดค้นนี่เพิ่นว่าเพิ่นไปเห็น ต้นไม้สองต้น ชนิดเดียวกันครับ ต้นหนึ่งอยู่ในกระถางที่คนปลูกรดน้ำพรวนดินอย่างดี กับต้นหนึ่งที่ อ่าได้น้ำจากท่อแอร์ที่หยดลงมา ต้น ต้นที่ได้จากท่อแอร์งามกว่าต้นที่อยู่ในกระถางที่ได้ปุ๋ยได้น้ำพี่น้อง เพิ่นก็เลยคิดเพิ่นก็เลยเอามาคิดค้นเป็นระบบน้ำหยดเนาะครับที่ได้ยินมาว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ก็ ประเทศไทยก็ควรสิ จัดการน้ำ ได้ดี คือบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะผมว่าบ้านเรามีปริมาณน้ำฝนที่ ที่หน้าฝนนี่เกินครับ เกินเกินเกินความต้องการครับ จนท่วมจนล้นจนท่วม อ่าเป็นอุทกภัยไป แต่ว่าบ่สามารถจัดการน้ำได้ เอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ครับ ก็ พอถึงฤดู หมดฝน ก็เป็นแล้งไปเลย บ่มีน้ำในการที่ทำเกษตรพี่น้อง ก็ การจัดการน้ำบ้านเรายังยังยังด้อยอยู่ครับผมว่า เสียดายน้ำคนบ้านนี้เขาอิจฉาประเทศไทยครับเพราะว่าประเทศไทยมีน้ำหลาย ประเทศไทยมีน้ำหลายกว่าบ้านเขา เขาอิจฉาประเทศไทยครับ ก็ บ้านนี้ต้องน้ำต้อง อ่า ปริมาณน้ำจืดบ่เพียงพอในการเฮ็ดเกษตร ก็เลยได้เอาผันน้ำทะเลขึ้นมาครับ ผันน้ำทะเลขึ้นมา มากลั่นเป็นน้ำจืด เพื่อที่สิให้สามารถให้คนได้กินได้ ให้ สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ ใช้น้ำทะเลพี่น้อง น้ำทะเลส่วนหนึ่งครับ น้ำทะเลส่วนหนึ่ง แล้วก็พวกน้ำที่เป็นน้ำเสียจากจากครัวเรือน น้ำน้ำเสียจากครัวเรือนก็เอากลับมากลั่นอีก มาปลูกพืชอีก อันนี้คือการใช้น้ำของเขาคือคุ้มค่าครับใช้ใช้เกิดประโยชน์อีหลีพี่น้อง แล้วก็ที่ผมเห็นอยู่ประเทศนี้ก็คือ ระบบน้ำเขาชลประทานเขาบอกง่ายๆพี่น้อง เขาไป ทั่วทุกมุมของอิสราเอลครับทั่วประเทศครับ รัฐบาลเขามีมีน้ำแจกจ่ายให้เกษตรกรทั่วทุกหม่องครับ บ่ว่าสิอยู่เทิงภูเขาบ่ว่าสิอยู่ทะเลทราย มันก็เลยเฮ็ดให้สามารถทะเลทรายก็สามารถปลูกพืชได้ แล้วก็ บนภูเขาที่สูงก็สามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ได้ที่ได้ยินมาเนาะครับพี่น้องก็ เกษตรกรบ้านนี้ค่อนข้างที่สิมีต้นทุนที่สูงพี่น้อง เช่าที่รัฐบาลแหน่ซื้อน้ำซื้อปุ๋ย จ้างแรงงานที่ มีค่าแรงที่สูงพี่น้องแต่เวลาขายผลผลิตเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้ในราคาที่สูงกว่าบ้านเรา ก็ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่า ราคาเป็นหยังคือจั่ง สมมุติพืชตัวเดียวกันแต่ว่าราคามันคือต่างกันคักแท้ เวลาส่งออกจั่งซี้ก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับ ค่ำมืดแล้วพี่น้อง บัดนี้ไปนำเบิ่งว่าเขาเจ้าสิพาเลิกงานแล้ว เจ้าปลูกแล้วแล้วครับ เป็นยามแลงพี่น้องบ่เห็นซ้ำ ครับนายจ้างเพิ่นก็คุมอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ บ่ถือกับเป็นนายจ้างที่แบบเขี้ยวเนาะพี่น้องเนาะก็คุมแหน่แต่ว่า ก็บ่ได้เร่งคนไทยอิหยังมากมายครับก็เพิ่นก็ปล่อยให้เฮ็ดงานกันอยู่ ก็บ่ได้บอกว่าเร็วๆเร็วๆบางคนเขี้ยวคือ เฮ็ดงานก็ต้องหูรับตาไหม้พี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่นี่เพิ่นก็รู้สึกว่าจะ จะจะเป็นนายจ้างที่ดีระดับหนึ่งอยู่ครับ ตะเว็นก็เริ่มค่ำค่อยแล้วพี่น้องเฮ็ดงานตามตะเว็นครับทีมงาน หกโมงครึ่งพี่น้อง
รอทีมมาตัวน่ะ
เตรียมพร้อมจะกลับบ้านแล้วนี่
ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม
เฮ้ยบ่เมื่อยปานใดเนาะ
โอ้อันถ้าพูดยาวๆเนี่ยกับปวดหลังครับผม
น่ะอืม
ไป เนี่ย
หายตัวเนี่ยตัวพี่น้อง
ไปครับ เอ้กลับบ้านแล้ว
กะ โอ้ดีใจเลยครับผม
เจ๊กลับบ้านครับผม
ได้กลับบ้านแล้วครับได้กลับบ้านแล้ว
ครับผมกลับไทยได้กลับเมือง
กลับที่พักเด้อ นี่แหละพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งเพิ่นปลูกกะหล่ำปีครับ เมื่อนมาดำต่ออยู่เนาะ อืมดำตอนเช้าเลย กะหล่ำปีพี่น้อง กะผมก็สิลาไปส่ำนี้นะครับมาเบิ่งวิธีการปลูกกะหล่ำของเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นหัวขึ้นหยังแล้วสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ คลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้ครับพี่น้องโชคดีสวัสดีครับมาน้องค่ายพาเบิ่งเบียร์ครับพี่โอ้ส่ำนี้ต้นใหญ่ก็เมื่อกี้ต้นนี้
ยำ ยำ แม่นครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้ถ้าเขาเสียออกมาเขาเสียมาเป็นถาด
อืม
มาจากโรงเพาะ
ซื้อพันธุ์หยังก่อนนะ
อันนี้พันนิโม
นิโม
แม่นคือซื้อปลาแล้วเราบอกเมื่อกี้ถ้าออกเสียงว่าพิษนะ
อ่า
นิโมนี่เวเลซ่าภาษาเนาะ
อันนี้ภาษาอังกฤษหรือภาษายิว
ภาษายิวมันคือมันออกสำเนียงเขาน่ะเขาคือเขาตามเขาว่าถือว่าผิดแต่ว่าเขาได้ยินไม่สันนะ
อ่า นิโม
คือว่าจำง่ายๆนะให้ลูกน้องจำง่ายๆ
ก็เป็นกะหล่ำปีกัน
กำลังปีกันแต่ว่าคนละไซส์ครับเปิด คนละสายพันธุ์นะบ่ มันสิบ่คือกัน
อืมต้นละหกสิบกด
แม่น
หกสิบกุลุด
แม่น
อืม
หกสิบสตางค์บ้านเฮาล่ะ
หกสิบทางบ้านเนาะ
แต่ว่าที่อื่นเขาจะเอาแบบต้นใหญ่แม่อันนี้เราอัน ไอ ประหยัดนะ
ประหยัดประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุน
อืมพอเป็นถาดมากสิแหละ
แม่น
สมัยผมอยู่ป่าผักไอ้
ถาดด้วยกัน
ผักซี่เป็นถาด
ถาดด้วยกัน
ผักซี่ต้นหอมหอมป้อมมันนี่เป็นถาด
แม่นเป็นถาดเบิด
ได้ดำนั่นโอ้
เพราะว่าบ้านนี้เขาบ่เน้นนั่นมาหยอดเมล็ดนี่มันนานได้ปลูก
ยทรมานหลาย อ่า
คือว่าถ้า
อืม
ของพวกนี้ถ้ามันอยู่ในโรงเพาะเขาเนี่ย
อ่า
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ได้ปลูกแล้ว
อืม
แต่ว่าเขาสิมาหยอดเม็ดจังซี่
อืม
จักยามใดสิได้เก็บมันนะ แต่ว่า
อันนี้คือมันเขาหยอดลงไปกับตีทุกต้นอยู่แล้วนะ
แม่นติดทุกต้นอยู่แล้วเพราะว่า
แทบสิบ่ตายเลย
แม่นมันอยู่ในโรงเพาะเขาได้อากาศนะ
อืม
ได้อากาศได้ปุ๋ยดี มันก็ขึ้นเร็วแล้วก็ติดเร็วพร้อมของพวกนี้
อืม
คือนี่ประมาณสองเดือนได้เก็บ
อ่า
ใส่ฝนพอดีเลย
อืม
เก็บใส่ฝนพอดีนี่